ดูดวงชาวราศีพิจิก ครับ พ้นวันที่สิบเอ็ด เทวดาโอนให้หนึ่งล้านบาท เอา เทวดาจะโอนจริงหรือ ครับก็ต้องบอกว่าเปรียบเสมือนในตำแหน่งดวงชะตา ครับผมเปรียบเสมือนในตำแหน่งดวงชะตาเทวดาจะโอนหรือไม่โอนไม่รู้แต่ถ้าโอนให้จริงๆอย่าตกใจ มีสะดุ้ง ครับผมแล้วเทวดาโอนเงินให้เปิดบัญชีรอ ครับผมมันเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตาตำราว่าไว้อย่างนั้น ครับผมแต่ว่าสิ่งต่างๆนะเปรียบเสมือนใครบางคนนั่นแหละเป็นเทวดาลูกค้าก็ได้เทวดา ครับผมเราเทิดทูนลูกค้าเราเทิดทูนคุณงามความดีเนี่ยเขาโอนให้แล้วดีใจขายของได้เปรียบอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นยังไงมาดูกัน ตกตำแหน่งบุญ สามเหรียญตกตำแหน่งอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค สามเหรียญจัดหนักจัดเต็มเลยนะอาจารย์ใช่แล้วตำแหน่งบุญนี่แหละทำนายแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านอึดอัดแต่ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนขี้เหนียวมานานแล้ว โอ้โหจะได้คล่องมือกับเขาสักที อาจารย์จะคล่องมือแล้วเหรอหนูจะมีคนโอนเงินให้แล้วเหรอ ตำแหน่งบุญโอนไม่โอนไม่รู้แต่ตำแหน่งบุญ เดี๋ยวจะมีโชค ผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาผลวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ไปผมเขาเรียกว่าวางแบบแผนได้ดี ประสบการณ์มีเอาไว้แล้ว มีอะไรไว้ นะตอนมีเงินไม่เก็บ ใช้หมดเลยเอาเรียบร้อย ไอ้ตอนไม่มีอ่ะ ครับจะมานั่งเรียกร้องแม่ ประสบการณ์มีมาแล้วเนี่ยถือรูปโลกไว้บนมือสองไม้เท้าวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาบุญกุศลวาสนาออกเดินทางจะประสบความสำเร็จ ครับโชคลาภจะเข้ามามีเกณฑ์ชะตาออกเดินทาง ครับผมได้ค้นพบได้พบได้เจอทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนดลบันดาล ครับเทวดาดลบันดาลให้ครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนดลบันดาลดลบันดาลให้ท่านได้เจอ ดลบันดาลให้ท่านได้ค้าขายดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จอยู่ดีๆก็มีลูกค้าเงียบหายไปก็โอนมาให้ ดลบันดาลให้ท่านได้พบนี่คือตำแหน่งดวงชะตาบุญ เพราะฉะนั้นตำแหน่งดวงชะตาบุญเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านนะครับลูกค้าหายไปหมดเลย อยู่ดีๆกลับมาหมดแล้วณเวลานี้ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปสองไม้เท้าเกิดขึ้น แปลว่ามีประสบการณ์พอตัวไม่เอาแล้ว นะผมลูกค้าคือพระเจ้าอย่าทิ้งเขาไปตั้งจิตดำรงตนให้มั่นถ้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลวกให้อร่อยเหมือนทุกวัน ขายหมูปิ้งต้องอร่อยเหมือนทุกวันไม่งั้นอย่าลูกค้าหายไปทีนี้จะเรียกกลับมายาก การปกปิดซ่อนเร้นเรื่องราวต่างๆสิ่งที่ผิดพลาดพลาดพลั้งปิดให้เงียบเราไม่พูดถึงเรื่องเก่าเรื่องที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่สิ่งต่างๆให้วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลดวงชะตานี้จะรับทรัพย์ เด็กน้อยส่งมอบด้วยเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะกลับมาคล่องตัว จะกลับมาร่ำรวยกลับมาแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองแล้วก็แปลว่าหนทางสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะทำอะไรคิดพินิจไตร่ตรองเมื่อเห็นหนทางสว่างอย่าขี้เกียจ ครับจงขยันในวันที่ท่านลำบากเป็นยังไงทำอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ อย่าขี้เกียจนะผมขยันนะผมหา นะ หาสิ่งของหาวัตถุนะผมสิ่งต่างๆทำเหมือนเดิมวันแรกรักเขาเหมือนวันแรก นะครับจีบเขาเหมือนวันแรก แล้วผมยืนหยัดพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าการพลิกเปลี่ยนแปรผันดาบสองไขว้ให้อยู่นิ่งๆให้ตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองแล้วผมตำแหน่งครอบครัว แล้วผมครอบครัวรื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแจ่มชื่นเกิดความราบรื่นโชคใหญ่เข้ามามีไหมตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ แล้วผมแน่นอนโชคใหญ่เข้ามาแน่ๆ แล้วผมเทวดาโอนเงินเข้ามาเปรียบเสมือนใครบางคนจะนำพามาให้ โชคใหญ่นำพามาประสบความสำเร็จธุรกิจการงานการค้าเจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งเป็นที่รักของผู้คนเยอะแยะมากมาย ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน นะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ นะครับผมหรือดวงดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักนะครับผมแปดนาทีแปดร้อยส่งคลิปให้ครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณจะรู้สึกเหมือนมีกระแสพลังงานใหม่ๆ ไหลเข้ามาในชีวิตทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างที่แตกต่างจากเดิม บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาค่อนข้างซ้ำซาก แต่เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการหมุนเวียนใหม่ที่น่าตื่นเต้น ด้านการงานก้าวกระโดดที่รอคุณอยู่ การงานในเดือนนี้ของชาวพิจิก เปรียบเสมือนนักปีนเขาที่กำลังเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา คุณอาจจะเหนื่อยบ้างในช่วงแรกของเดือน โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกที่อาจมีงานเข้ามาพร้อมๆกันหลายอย่าง แต่นี่คือช่วงทดสอบความอดทนและความสามารถของคุณ หากคุณทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรือได้เข้าร่วมทีมงานใหม่ที่มีความท้าทายมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานด้านการตลาด คุณอาจถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมในแคมเปญใหม่ที่บริษัทวางแผนเปิดตัวในไตรมาสหน้า หรือหากคุณทำงานด้านเทคโนโลยี คุณอาจได้รับโอกาสพัฒนาระบบใหม่ ที่จะเป็นหัวใจสำคัญของบริษัท นี่คือโอกาสที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ สำหรับชาวพิจิกที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า คุณจะพบว่าคนรอบตัวให้ความสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น อาจมีลูกค้าเก่าที่เคยหายไปกลับมาติดต่ออีกครั้ง หรือได้รับคำแนะนำจากลูกค้าปัจจุบัน ให้คนใหม่ๆ มาใช้บริการ การตลาดแบบปากต่อปากจะมีประสิทธิภาพเป็นพิเศษในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการสื่อสารในที่ทำงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน อาจมีความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าได้ง่าย แนะนำให้คุณพูดให้ชัดเจน ตรงประเด็น และหากเป็นเรื่องสำคัญ ควรส่งอีเมล หรือทำเป็นเอกสารเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจตามมาภายหลัง ด้านการเงิน การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด การเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่ไหลมาอย่างสม่ำเสมอ รายได้หลักของคุณค่อนข้างมีเสถียรภาพ และอาจมีรายได้เสริมจากช่องทางที่ไม่คาดคิด บางคนอาจได้รับโบนัสจากผลงานที่ผ่านมา หรือได้รับเงินคืนจากภาษี การลงทุนที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ อาจเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้น เดือนนี้อาจเห็นผลกำไรเพิ่มขึ้นจากที่คาดการไว้ หรือหากคุณมีธุรกิจเล็ก ๆ เสริมอยู่ เช่น ขายของออนไลน์ คุณจะพบว่ายอดขายในเดือนนี้สูงกว่าเดือนก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่ชาวพิจิกต้องระวังในเดือนนี้คือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่คุณอาจรู้สึกอยากผ่อนคลาย และซื้อของรางวัลให้ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องปกติและไม่มีอะไรผิด แต่ควรทำอย่างมีสติ จงจำไว้ว่าการซื้อของราคาแพงชิ้นหนึ่ง อาจทำให้คุณมีความสุขชั่วคราว แต่การออมเงินจะให้ความมั่นคงในระยะยาว คุณอาจได้รับคำเชิญให้ไปร่วมงานสังสรรค์หลายครั้งในเดือนนี้ ซึ่งแต่ละครั้งก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าของขวัญ ค่าเดินทาง หรือค่าอาหาร แนะนำให้ตั้งงบประมาณสำหรับกิจกรรมสังคมไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้กระทบกับค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำเดือน นี่เป็นเดือนที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว หากคุณยังไม่มีกองทุนฉุกเฉิน นี่คือเวลาที่เหมาะที่จะเริ่มต้น หรือถ้าคุณกำลังคิดจะลงทุนในอะไรใหม่ๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ อย่าเชื่อคำชักชวนกับคนอื่นง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนที่สัญญาผลตอบแทนสูงเกินจริง ด้านความรัก บทใหม่ของความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ชาวพิจิกที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะคุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างได้อย่างน่าอัศจรรย์ อาจเป็นเพราะความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น หรือรอยยิ้มที่สดใสกว่าเดิมทำให้คนอื่นสังเกตเห็น และอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ โอกาสในการพบรักใหม่จะมาจากหลายช่องทาง อาจจะเป็นการแนะนำจากเพื่อนสนิท การพบกันในงานเลี้ยงหรือกิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่การพบกันโดยบังเอิญในชีวิตประจำวัน เช่น ในร้านกาแฟที่คุณแวะซื้อเป็นประจำ หรือในชั้นหนังสือของร้านหนังสือที่คุณชอบเดิน ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อน แล้วได้พบกับคนที่น่าสนใจที่เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ การสนทนาในครั้งแรกอาจทำให้คุณรู้สึกว่ามีจุดร่วมกันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก ความชอบในเรื่องเดียวกัน หรือมุมมองต่อชีวิตที่คล้ายกันกัน อย่าเพิ่งกังวลว่าจะต้องรีบเป็นอะไรกัน ให้เวลากับความสัมพันธ์ค่อยๆ พัฒนาไปตามธรรมชาติ สำหรับคนโสดที่ใช้แอปหาคู่ เดือนนี้คุณอาจได้แมทช์กับคนที่มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ แต่อย่าลืมว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ต้องใช้เวลาและความพยายามจากทั้งสองฝ่าย จงเปิดใจ แต่ก็ยังคงระมัดระวัง อย่ารีบเปิดเผยทุกอย่างในตัวคุณตั้งแต่ครั้งแรก สำหรับคนมีคู่ ชาวพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณกับคู่ของคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น และพร้อมที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญที่อาจเลี่ยงมาตลอด บางคู่อาจคุยเรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การซื้อบ้าน การแต่งงาน หรือการมีลูก ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ดีว่าความสัมพันธ์กำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดี อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือนอาจมีความเครียดเล็กน้อยขึ้นได้ อาจเป็นเพราะทั้งสองคนยุ่งกับงาน หรือภาระหน้าที่ของตัวเอง จนทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง สิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารกัน อย่าปล่อยให้ความเงียบสร้างช่องว่างระหว่างคุณทั้งสอง แม้จะไม่ได้เจอกันทุกวัน แต่การส่งข้อความถามไถ่ทักทาย หรือโทรคุยกันสักครู่ก็ช่วยให้ความสัมพันธ์อบอุ่นอยู่เสมอ ลองหาเวลานัดเดทพิเศษกันดู ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือหรูหรา อาจจะเป็นแค่การไปดูหนัง ทานอาหารร้านโปรดด้วยกัน หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะตอนเย็นๆก็ได้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความรักให้สดชื่นและไม่ซ้ำซากจำเจ สำหรับคู่ที่มีปัญหาอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะการนั่งคุยกันอย่างตรงไปตรงมา อย่ากลัวที่จะพูดถึงสิ่งที่คุณรู้สึก แต่จงพูดด้วยความนุ่มนวลและเคารพความรู้สึกของอีกฝ่าย การแก้ปัญหาต้องอาศัยความพยายามจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น คำแนะนำสุดท้าย เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก เป็นเดือนแห่งโอกาสและความเปลี่ยนแปลง จงใช้พลังบวกที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากเขตสบาย เพราะสิ่งดีๆ มักอยู่นอกกรอบที่คุณคุ้นเคย ดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมมอบความรักและความเอาใจใส่ให้กับคนรอบข้างและตัวคุณเองด้วยครับ จำไว้ว่าชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ล้วนเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนครับ